สวัสดีครับ เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพนะครับ วันนี้กลุ่มพวกเรานะครับจะได้มานำเสนอในเรื่องของการทำนวัตกรรม การให้น้ำวัวนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราได้ไปทำที่ชุมชนบ้านลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ สมาชิกกลุ่มของเรานะครับ ก็มีดังนี้นะครับ 1. นายณัฐกรแก้วพวงเลขที่ 6 ประธานกลุ่มครับ 2. นายอำนาจธรรมกระจายเลขที่ 17 รองประธานกลุ่มครับ 3. นายเทียนชัยบุญมาปัดเลขที่ 11 กรรมการกลุ่มครับ 4. นายธรรมนิธิสว่างเพราะเลขที่ 14 กรรมการกลุ่มครับ 5. นางสาวอนุสราภูวิโคตรเลขที่ 38 กรรมการกลุ่มครับ 6. นายณัฐพงษ์ไพบูลย์เลขที่ 1 เป็นเหรัญญิกกลุ่ม 7. นายมนัสวินทราบรำเลขที่ 16 เป็นเลขานุการกลุ่มครับนะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นการพูดถึงการนำเสนอปัญหานะครับของพวกเราทั้ง 7คนนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับในการนำเสนอนะครับของสมาชิกทั้งหมด 7 คนนะครับ 1. นายอำนาจธรรมกระจายนะครับ เสนอปัญหาโคกระบือหายครับ ภายในชุมชนหนองมีครับตำบลหนองมีอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ 2นะครับนายอำนาจธรรมสว่างพอครับ เสนอปัญหาผู้ที่ตั้งครรภ์หรือผู้ที่เพิ่งคลอด ไปอยู่ไฟที่โรงพยาบาลลำบาก ภายในชุมชนภูมิศาลาตำบลโคกเพชรอำเภอคูขัน จังหวัดศรีสะเกษครับ 3ครับ นายมนัสวินทราบลำเสนอปัญหา การถูกรบกวนจากสัตว์หรือแมลงต่างๆ ในช่วงฤดูฝนหรือช่วงมืดค่ำครับ ภายในชุมชนบ้านหนองงอกน้อยครับ ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ 4. นายเทียนชัยบุญมาปัดเสนอปัญหา พื้นที่หรือสถานที่เพาะปลูกกัญชา ไม่มีคุณภาพภายในชุมชนบ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ 5นะครับ นายณัฐกรแก้วพวง เสนอปัญหาการจัดการน้ำในการให้น้ำวัวที่ยากลำบาก และไม่เป็นระบบนะครับ ภายในชุมชนบ้านลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ 6ครับ นายณัฐกร โทษครับ นายณัชพงษ์ไพบูลย์ครับ เสนอปัญหา ความปลอดภัยของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาหรือผู้อยู่ใกล้เคียงพื้นที่รกทึบภายในชุมชนสวนสมเด็จตำบลหนองคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ และสุดท้ายนะครับ นางสาวอนุสราภูวิโคตรเสนอปัญหาเรื่องการถูกรบกวนจากสุนัขจรจัด ภายในพื้นที่ชุมชนบ้านกระเอินตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ
หัวข้อที่ได้รับเลือกในการนำเสนอนวัตกรรมนะครับ จากการลงความเห็นของสมาชิกภายในกลุ่ม สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยออกเสียงให้กับปัญหาการจัดการน้ำในการให้น้ำวัวนะครับ ที่ยากลำบากและก็ไม่เป็นระบบ ภายในชุมชนลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
เหตุผลที่ต้องการจะแก้ไขปัญหานะคะ เนื่องมาจากสภาพชุมชนส่วนใหญ่ของเราชาวศรีสะเกษเป็นสังคมเกษตรกร จึงจะมีการเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เกษตรกรอาจจะประสบกับปัญหาความไม่สะดวกในการเดินทางไปยังที่ทำการเกษตรของตน ไม่มีเวลาในการดำเนินการ หรือมีเหตุให้ต้องเดินทางไปยังพื้นที่ไกลๆ เป็นผลทำให้ไม่มีผู้ที่มาบริการจัดการน้ำในการเกษตรต่างๆ อาทิเช่น การให้น้ำโคกระบือ การรดน้ำแปลงผัก หรือผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ เป็นต้น ทางกลุ่มของเราเลยเล็งเห็นถึงปัญหาในส่วนนี้ จึงอยากที่จะใช้นวัตกรรมเพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยแบ่งเบาหรือแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ให้ลดน้อยลงหรือหมดไปค่ะ
ในวงจรของระบบนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยจะเข้ามาเริ่มต้นโดยที่เบรกเกอร์นะครับ เป็นตัวเบรกเกอร์นะครับ ที่ปล่อยไฟเข้าไปเป็นไฟบ้านนะครับจำนวนแรงดันไฟประมาณ 220 โวลต์นะครับ แล้วไฟเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่โมดูลแปลงแรงดันนะครับ จาก 220 โวลต์เหลือ 5 โวลต์นะครับ แล้วไฟ 5 โวลต์เนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังบอร์ด ESP32 ที่เป็นตัวรับ Wi-Fi ด้วย แล้วก็เป็นตัวควบคุมนะครับ แล้วส่งทางตัวคำสั่งนะครับ ตามลูกศรสีเขียวเนี่ย ไปทาง Solid State Relay นะครับ ซึ่ง Solid State Relay เนี่ยเป็นตัวที่รับไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์จากเบรกเกอร์โดยตรง แล้วก็รับคำสั่งจากตัวบอร์ด ESP32 นะครับ เข้ามา แล้วนำตัวสายไฟจาก Solid State Relay นะครับ เชื่อมต่อไปยัง Solenoid Valve ที่เป็นตัวเปิดปิดน้ำจากท่อ PVC จากทางปั๊มน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสั่งปิดเปิดนะครับของตัว Solid State Relay กับตัวของ Solenoid Valve หลักการทำงานนะครับ 1. ระบบเปิดปิดน้ำวัวอัตโนมัติ สามารถเปิดปิดได้โดยผ่านระบบ Wi-Fi ซึ่งเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือ 2. หากต้องการใช้ให้เข้าไปใช้ในแอป Bly นะครับ ไม่สิ ขออภัยครับ แอป BLYNK นะครับ และเข้าไปที่ช่องฟาร์มนะครับ โดยเลือกหน้าจอแสดงผลระบบ Off นะครับ ของปั๊มน้ำและวาล์วอัตโนมัติ 3. การเปิดปั๊มน้ำอัตโนมัติและวาล์วให้ตรวจสอบก่อนทุกครั้งว่าอุปกรณ์ได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือไม่ หากเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม Off และในหน้าจอแสดงผลจะเป็น On ทั้งปั๊มและวาล์ว 4 นะครับ ระบบจะสั่งการไปที่จุดรับสัญญาณของปั๊มและวาล์วเป็นการสั่งให้เปิดเครื่องต่อไปครับ
ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำนวัตกรรมมีต่อดังต่อไปนี้นะครับ 1 ตู้พลาสติกกันน้ำ1ตู้ราคา 99 บาท 2. เบรกเกอร์นาโน 20 แอมป์1ตัวราคา 43 บาท 3. บอร์ด ESP 32 1ตัวราคา 198 บาท 4. เบรดบอร์ด1ตัวราคา 38 บาท 5. Solid State Relay 2ตัว 98 บาท 6. โมดูลแปลงไฟ1ตัว 44 บาท 7. โซลินอยด์วาล์ว1ตัว 590 บาท 8. ท่อต่อตรง 1.5 ลด 1 นิ้ว 1 ตัว 13 บาท 9. ท่อต่อตรงเกลียวนอก 1 ตัว 11 บาท 10. ท่อต่อตรง 1 นิ้วลด 6 หุน 1 ตัว 7 บาท 11. ท่อต่อ 3 ทาง 6 หุน 3 ตัว 27 บาท 12. ท่อข้องอ 90 องศา 6 หุน 7 ตัว ราคา 49 บาท 14. ท่อ 6 หุน 6 เส้น 270 บาท 15. บอลวาล์ว 6 หุน 7 ตัว 252 บาท 16. สายไฟ2 คูณ 1 35 เมตร 230 บาท 17. สายไฟ2 คูณ 1.5 10 เมตร 150 บาท 18 ท่อ 1 นิ้ว 9 เส้น 414 บาท 19 ปลั๊กไฟตัวผู้ตัวเมีย 1 ตัว 20 บาท รวมทั้งยอดรวมทั้งสิ้น 2,553 บาทครับ
คำถามในการสัมภาษณ์นะครับ 1. ปัญหาเรื่องการให้น้ำวัวที่เจอคืออะไร 2. ผลกระทบจากการให้น้ำวัวแบบเดิมๆคืออะไร 3. สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำวัวคืออะไร 4. แนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในการให้น้ำ 5. คิดว่านวัตกรรมระบบให้น้ำวัวอัตโนมัติจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ไหม และจะเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับต่อไปนะครับจะเป็นคลิปการสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวเราเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับผม
สวัสดีครับกับผมนายณัฐกรแก้วพวง เลขที่6เป็นหัวหน้ากลุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจธรรมกระจายเลขที่ 17 เป็นรองหัวหน้ากลุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมธามนิธิสองเพาะเลขที่ 14 เป็นกรรมการกลุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมเทียนชัยบุญมาปัดเลขที่ 11 เป็นกรรมการกลุ่มครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุสราภูริโภชเลขที่ 38 เป็นกรรมการกลุ่มค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชพงษ์ไพมูลเลขที่1เป็นเหรัญญิกครับ
สวัสดีครับ ผมนายมนัสวินทราบลำเลขที่ 16 เป็นเลขานุการกลุ่มครับ
พวกเรา กลุ่มระบบน้ำอัตโนมัติ ในคอกวัว วันนี้เรามาลงพื้นที่ที่บ้านลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ นักปราชญ์ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ ผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็เกษตรกรนะครับ เชิญไปรับชมรับฟังได้แล้วครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะได้มาสัมภาษณ์นะครับ ทางผู้นำชุมชนนะครับ หรือ ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ เดี๋ยวก็ขอสวัสดีผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวขอถามคำถามแรกเลยนะครับ ก็คือว่า ปัญหาในเรื่องการให้น้ำวัวของ คนในชุมชนเนี่ยครับ มัน มีอะไรบ้างครับผม
ปัญหาก็คือ ส่วนใหญ่คนเลี้ยงวัวในชุมชนก็จะเป็นผู้สูงอายุค่ะ
ครับ ก็คือมีช่วงเป็นผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็มีพวกในเรื่องของการปวดหลังปวดอะไรใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะ มีปัญหาด้านสุขภาพ
อ๋อครับผม ก็เรื่องผลกระทบจากการให้น้ำวัวแบบเดิมๆเนี่ยครับ มันมีอะไรบ้างครับผม
เดิมๆก็ คนแก่ ตักน้ำไปให้วัวไม่ไหวก็คือหิ้วหรือหาบไม่ไหวนี่ค่ะ
อ๋อหิ้วพวกหิ้วพวกหาบคือ
ค่ะ
ก็ผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแรงเนาะ
ไม่ค่อยมีแรง
ครับผมก็ในเรื่องสาเหตุที่ทำให้เกิดแบบ ปัญหาในเรื่องดังกล่าวนี้ครับ มันมียังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ หมู่บ้านนี้เขาจะเป็น สังคมผู้สูงอายุ
อ๋อ
คนวัยทำงานเขาจะไปต่างจังหวัดกัน ก็มีแต่ผู้สูงอายุ
ครับผม
ค่ะทำให้เกิดปัญหาในการให้น้ำวัวค่ะ
อ๋อครับผม แล้ว แนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยครับ ในสำหรับคนที่เลี้ยงวัวในชุมชนเนี่ยครับ มีแนวทางยังไงบ้างครับผม
แนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็คือจะ ก็คือร่วมมือกับกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
หา ได
ครับ
ไฟฟ้ามาเปิดน้ำสูบใส่ตุ่มใส่ถังไว้
ไฟฟ้า อ๋อ
ให้คนแก่
ครับผม
ได้เอาไปให้วัวกิน
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นว่ามีนวัตกรรม นะครับในเรื่องของการ มีระบบที่ว่าให้น้ำอัตโนมัติมาเนี่ยครับผม จะมีมันจะส่งผลในการแก้ไขปัญหานี้ไหมครับหรือว่ามันมีประโยชน์ไหมครับ ถ้าได้นำเข้ามา
มีประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุก็จะไม่ได้ เดินทางออกไปไหนมาไหนก็คือจะ กดสั่งอยู่ที่บ้านเลย คือไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะ
ครับผม ก็ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับจะขอเริ่มการสัมภาษณ์เลยนะครับเริ่มต้นด้วยคำถามที่หนึ่งนะครับ ปัญหาที่เกิดปัญหาเรื่องการให้น้ำวัวที่พบเจอตลอดนี่คือหยังครับ
คือบ่ออยู่ไกลครับ
อืม
แล้วก็ผู้เฒ่าไปยากมายากตักน้ำหาไปแต่ละเทื่อก็ มันก็ไกลสังขารก็บ่ให้แล้วคุมื้อนี้ ต้องอาศัยลูก
อืมครับโอเคครับ ข้อสองนะครับผลกระทบจากการให้น้ำงัวแบบเก่าๆนี่คือหยังครับ
กระทบแต่เก่าหรือมันก็ หาบน้ำคือว่านั่นน่ะ
อืม
หาบน้ำให้งัวงัวไปลาม มันก็ อยู่ไกลทางมันบ่ไกลบ่
ครับ
มันบ่ได้อยู่แต่ละที่เจ้าของ
อืม
มันก็เป็นไกล
อืม
แต่ว่าคุมื้อนี้ก็อยากได้มาแบบเฮ็ดแต่มันอยู่ไกลเข้าไปอีก
อืมครับ มันเกิดผลกระทบที่เกิดต่อร่างกายบ่ครับ
โอ้ยปวดขาจนไปบ่ได้คุมื้อนี้ครับ
<laughs> ครับครับ นั่นก็คำถามที่สามนะครับ สาเหตุที่เฮ็ดให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำงัวนี่คือหยังครับ
น้ำงัวบ่ สาเหตุ มันก็เกิดจากความเจ็บนี่แหละครับ
อืม
ไปตักน้ำแต่ละเทื่อมันก็บ่น้อยโตงัวลางเทื่อก็เป็น20โตครับ
อ๋อก็จำนวนเทื่อมันหลายนะครับเฮ็ดให้ร่างกายมันมีผลกระทบ
ครับ ครับมันกระทบอยู่แล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้ร่างกายมันก็เริ่มเฒ่าไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
70แล้ว
<laughs>
<laughs>
โอเคครับสั่นก็คำถามต่อไปเด้อครับ
ครับ
แนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในเรื่องการให้น้ำงัวนี่เฮ็ดได้จั่งใดแหน่ครับ
โอ้ยผมก็อยากได้ มีโครงการมาช่วยผมแล้ว
<laughs>
มีหยังมาก็เอามาลงให้พอได้บ่ได้ตักน้ำให้งัวกินต่อสายหยอกสายยางนี่หยังไปก็ให้มัน
อืม
สะดวกขึ้นบ้างเถอะ
อ๋อแต่ว่าแนวทางเก่าๆนี่ก็คือไปหาบเนาะครับไปหาบมาจากบ่อเลยอืมโอเคครับ
หาบ ครับ
ก็คำถามสุดท้ายแล้วครับต่อไป อันคิดว่า ไอ้นวัตกรรมการให้น้ำงัวแบบอัตโนมัตินี่สิช่วยแก้ปัญหาเรื่องการให้น้ำแล้วสิเกิดประโยชน์ได้มากน้อยบ่ครับ
อุ้ย ได้หลายเลยนะครับเพราะว่าร่างกายเรา
อืม
บ่ได้ลงแรงหยัง
อื
ใช้แต่มือก็ได้คันมีนวัตกรรมของม่วนนี่มา
ครับ
เขาก็บ่ได้ไปหาบน้ำ
อืมก็เฮ็ดให้บ่ต้อง ต่อร่างกายเนาะครับให้มันบ่เมื่อยอืมครับ
มันก็สบาย แค่ย่างไป
ซั้น
เอาแกขยางไปมันกินเอานะเอาถังเอาหยังวางไว้ก็แล้วเท่านั้น
อ๋อครับครับก็นี่ก็จบไปแล้วเด้อครับกับการสัมภาษณ์ท่านปราชญ์ชุมชนครับก็ขอขอบคุณท่านปราชญ์มาแต่ที่นี่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ เราได้มาสัมภาษณ์คุณลุงเกษตรกรหมู่บ้านลิ้นฟ้านะคะ หนูขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ ปัญหาเรื่องการให้น้ำวัวที่เจอนะคะตลอดที่เจอในตลอดนี่คืออะไรคะ
ครับงัวแต่ละตัวนั่นมันกินน้ำบ่เท่ากันบางตัวกินน้อยบางตัวกินหลาย แล้วก็มันเกิด อาจจะเกิด น้ำแห้ง ในตัวมันกินหลายเพราะว่าบ่ได้อยู่นำมันตลอด
อืม
ต้องไป หดหัวหดสวนเพื่อสิได้กลับมาบางตัวน้ำบ่มีกิน
ค่ะ แล้วคำถามข้อต่อไปนะคะผลกระทบจากการให้น้ำวัวแบบเดิมๆคืออะไรเหรอคะ
โอ้ยเทื่อสิหิวไปเทื่อสิหาไปปวดแข้งปวดขา
อืม
งัว ก็บ่มีน้ำสิกินเลยล่ะมันปวดขา
เอ่อ
หลาย
คำถามข้อต่อไปนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำวัวคืออะไรเหรอคะ
งัวหลายตัว ก็ต้องหิวหลาย เนี่ยก็กินเฒ่ามามันก็ เมื่อย <laughs> เมื่อย
และคำถามข้อที่สี่นะคะแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้นในการให้น้ำ คุณพ่อแก้ปัญหาจังได
ก็ใช้รถเข็นรถหยังรถเข็นไปซอยแหน่ จั่งหิ้วไปใกล้ๆก็จั่งเอาหิ้วใส่
ค่ะ
นี่คือแก้ปัญหาซุกรถซุก
ค่ะ และคำถามข้อสุดท้ายนะคะคิดว่านวัตกรรมระบบให้น้ำวัวอัตโนมัติจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไหมและจะเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนคะคุณลุง
ดีหลายแล้วก็มีแนวกันแก้ปัญหาได้แนวนั้น
ค่ะ
มันก็สิบ่เมื่อย ได้ทั้งกดโทรศัพท์เอาแฮ่งดีแฮ่ง กดเรื่องน้ำเรื่องหยังนั่น แฮ่งดี ก็สิผู้เฒ่าก็สิ บ่ได้เมื่อยหลาย
ค่ะ
ครับ
งั้นก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง
ครับ
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะครับจะเป็นการพูดนะครับของ หลักการ 5W1H นะครับของกลุ่มของเรานะครับว่า มันแปลว่าอะไรนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้นะครับ
Who ใคร ชาวบ้านในชุมชนบ้านลิ้นฟ้า หรือเกษตรกร ที่พบเจอกับปัญหาเรื่องการให้น้ำวัว ความลำบากในการให้น้ำวัว หรือบุคคลที่ไม่ค่อยจะมีเวลาในการให้น้ำวัว หรือมีวัวเป็นจำนวนมาก กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราจะเข้าไปแก้ปัญหา
What อะไร ปัญหานี้ที่นี้คืออะไร ปัญหานี้ที่นี้คือ การให้น้ำวัวแบบเดิมๆที่ไม่มีการพัฒนาทำให้เสียเวลาและสุขภาพค่ะ
When เมื่อไหร่ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว เป็นปัญหาที่หมู่บ้านลิ้นฟ้า ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นปัญหาตั้งแต่ยุค รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตารุ่นยาย จนถึงรุ่นปัจจุบัน
Where ที่ไหน คอกวัวเกษตรกร บ้านลิ้นฟ้า ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ
Why ทำไม เหตุผลที่เราพัฒนานวัตกรรมนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น เนื่องจากหลาย ๆ ปัจจัย เพราะว่า สุขภาพของคนให้น้ำแล้วก็เวลาที่ไม่เพียงพอในการให้น้ำนะครับ และอีกปัจจัยสำคัญก็คือไม่มีผู้ให้น้ำเนื่องจาก ขาดบุคลากรในชุมชนนะครับ
How อย่างไร ทางเราได้ใช้ระบบในการให้น้ำวัวอัตโนมัติเข้าไปแก้ไขปัญหา ในเรื่องการไม่มีเวลาให้น้ำวัว หรือ ความลำบากในการให้น้ำวัว โดยระบบของเราเนี่ยครับ จะใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการจับตรวจอัตโนมัติ เมื่อระดับน้ำมาถึงระดับที่เราต้องการแล้ว เครื่องก็จะสั่งตัดน้ำอัตโนมัติ นี่คือระบบในการให้น้ำอัตโนมัตินะครับ โดยเราเนี่ยจะมีการใช้แอปพลิเคชัน ในการสั่งเปิดหรือสั่งปิดเครื่องเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นมันจะเป็นการเปิดปิด แบบซ้อนกันนะครับ 1. เปิดปิดอัตโนมัติ 2. เปิดปิดโดยมือของผู้ใช้งานเองผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะครับ โดยใช้ระบบ Wi-Fi นะครับเป็นการสั่งการ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ในเรื่องของ 5W1H นะครับว่าคืออะไรนะครับของกลุ่มพวกเรานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของคลิปอธิบายนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างระบบให้น้ำวัวอัตโนมัติของเรานะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้นะครับ
ตู้พลาสติกกัน น้ำ1ตู้ เบรกเกอร์นาโน 20A 1ตัว บอร์ด ESP32 1ตัว เบรดบอร์ด 1ตัว โซลิดสเตทรีเลย์ 2ตัว โมดูลแปลงแรงดัน 1ตัว โซลินอยด์วาล์ว 1ตัว ข้อต่อตรง 1.5 นิ้วลด 1 นิ้ว 1ตัว ข้อต่อตรงเกลียวนอก 1 นิ้ว 1ตัว ข้อต่อตรง 1 นิ้วลด 6 หุน 1ตัว ข้อต่อ 3 ทาง 6 หุน 3 ตัว ข้องอ 90 องศา 6 หุน 7 ตัว ท่อ 6 หุน 6 เส้น บอลวาล์ว 6 หุน 7 ตัว สายไฟ 2x1 35 เมตร สายไฟ 2x1.5 10 เมตร ท่อ 1 นิ้ว 9 เส้น ปลั๊กไฟตัวผู้ 1 ตัว ปลั๊กไฟตัวเมีย 1 ตัว
ครับก็นี่นะครับจะเป็นการอธิบายนะครับ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับที่ได้ทำไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น คลิป นะครับ หลังจากนี้เนาะ
ตู้
ต่อไปนะครับจะเป็นคลิปของขั้นตอนการทำนะครับ ว่าทำอย่างไร เดี๋ยวขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
1. ต่อขา ESP32 เข้ากับตัวบอร์ด ESP32 และอัปโค้ดคำสั่งด้วยสาย USB ผ่าน Arduino IDE 2. ต่อสายไฟที่บอร์ด ESP32 เตรียมไว้ ซึ่งสายไฟสีดำเขียว คือสายไฟที่เอาไว้ควบคุมการเปิดปิดของ Solid State Relay ส่วนสายไฟสีเทาแดง คือสายไฟที่เอาไว้รับไฟฟ้าจากโมดูลมาเลี้ยงตัวบอร์ด 3. เอาสายไฟสีเทาแดงจากบอร์ด ESP32 ต่อเข้ากับโมดูล 4. ต่อสายไฟจากโมดูลและ Solid State Relay เข้าตัวเบรกเกอร์เพื่อรับไฟ 220 โวลต์ ซึ่งโมดูลนั้นจะแปลงแรงดันไฟจาก 220 โวลต์ เป็น 5 โวลต์ แล้วส่งไฟไปยังบอร์ด ESP32
5 ต่อสายไฟสีดำเขียว จากบอร์ด ESP32 ไปยังโซลิดสเตทรีเลย์ 6 นำของที่ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว ลงไปติดตั้งในตู้พลาสติกกันน้ำ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการทำงานนะครับ การทำระบบ ให้น้ำวัวอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบระบบนะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีทางของ คนในชุมชนนะครับ ได้มาสังเกตการณ์ด้วยนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
นี่นะคะ เราจะมาทดสอบระบบการเปิดน้ำแบบอัตโนมัตินะคะ นี่คือได เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยค่ะ นี่นะคะเสียงของไดแสดงว่าผ่านค่ะ นี่คือส่วนที่น้ำออกนะคะ นี่คือนวัตกรรมของเราค่ะ
ครับก็เมื่อสักครู่นะครับก็จะได้เห็น ใน เสียงนะครับที่พอกดโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็ ไดนะครับก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เปิดวาล์วในโทรศัพท์นะครับ แล้วน้ำจะไหลผ่านท่อนะครับ ผ่านที่วาล์วเปิดปิดอัตโนมัติของเรานะครับ แล้วก็ลงนะครับสู่ ถังน้ำนะครับที่ให้น้ำวัวนะครับ
นี่นะคะเรา
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะครับคนในชุมชนนะครับที่ ได้เห็นการทดสอบของเรานะครับ ซึ่ง ท่านนะครับก็ได้อยู่กับเราด้วยนะครับในการทดสอบเดี๋ยวขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงที่เป็นเจ้าของห้องนะคะ ก็ขอสวัสดีคุณลุงก่อนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะคะคำถามแรกนะคะ คุณลุง
ครับ
นวัตกรรมของพวกหนูเนี่ยมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนคะกับชุมชน
ครับดีมากครับเพราะว่าทำให้สะดวกสบายขึ้นครับ
โอ้
การ น้ำบริการน้ำอะไรก็ง่ายขึ้นครับคนสะดวกสบายมากขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะกับนวัตกรรมพวกหนู
พึงพอใจครับพึงพอใจมากครับเพราะว่า เป็นเทคโนโลยีแบบรุ่นใหม่ครับทั้งที่ผมไม่เคยใช้อะไรเนี้ยครับ
อ๋อ
ก็ดีครับถือว่าดีมากครับ
ค่ะข้อสุดท้ายนะคะคุณลุงมีข้อติชมและเสนอแนะกับนวัตกรรมของหนูยังไงบ้างคะ
พอใจครับ ครับ ก็อยากให้ไอ้ ทำไปเรื่อยๆครับทำแบบต่อไปเรื่อยๆตามที่ทางอื่นเขาจะ
อืม
ยังติดขัดอยู่นะครับ
อ๋อ
ให้มันดีได้อย่างนี้ครับจะได้สะดวกสบายขึ้นครับ
อ๋อค่ะ
ก็ครับผม
งั้นก็เราก็ขอขอบคุณคุณลุงนะคะที่ให้สัมภาษณ์พวกเราก็
ครับผม
สัมภาษณ์จบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทุกคลิปของเรานะครับ ที่ได้เริ่มตั้งแต่การ ประชุมนะครับ การสัมภาษณ์ การลงปฏิบัตินะครับ การ ลงมือนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนาะนะครับ ก็ พวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ